สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ดับสิบล่างสูตรที่แปดนะครับเป็นสูตรเลขดับนะครับ แนวทางย้อนหลังสิบงวดด้วยกันนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับผมนะ แปดเป็นเลขดับนะครับออกหนึ่ง แปดหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขแปดนะครับแปดดับ แปดไม่มานะครับสองพฤษภานะ วันที่สิบหกพฤษภาแปดเลขดับออกหนึ่ง สี่หลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มา หนึ่งมิถุนาเก้าเลขดับออกสี่ ห้าหลักสิบเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มาสิบหกมิถุนาแปดเลขดับออกหนึ่ง เจ็ดหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มา วันที่หนึ่งตุลานะเอ้ย หนึ่งกรกฎาคมครับเก้าเลขดับออกสอง เก้าหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มาสิบหกกรกฎาคมหนึ่งเลขดับออกเจ็ด ศูนย์หลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับหนึ่งไม่มาหนึ่งสิงหาสี่เลขดับออกหก เก้าหลักสิบเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มานะครับ วันที่สิบหกสิงหาเจ็ดเลขดับออกสอง สามหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มา เอ่อ หนึ่ง หนึ่งสิงเอ่อ หนึ่งกันยาครับผมสี่เลขดับออกเจ็ด เก้าหลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาแล้วก็วันที่สิบหกกันยานะครับผมสิบหกกันยาก็จะได้ศูนย์เลขดับออกเก้า ศูนย์หลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาวันที่หนึ่งตุลานะครับผมใช้หลักแสนบวกสิบล่างบวกด้วยสองคงที่หลักแสนสิบล่างบวกด้วยสองคงที่เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ